กราบสวัสดี FC ไทยอีสานบ้านเฮาสุผู้สุคนครับ มื้อนี้นะครับผมครูกรุงกับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาครับ ขับรถผ่านเด้อพี่น้องบ่ได้ตั้งใจว่าจะมาถ่ายเพิ่นดอกครับ ขับรถผ่านมาเจอมาพ้อเพิ่นพอดี นะครับเพิ่นมา ยกสะดุ้งครับ บริเวณนี่แหละครับคลองครับพี่น้องคลองชลประทาน ที่อยู่บริเวณเส้นรอบเมือง นะครับนี่ครับเป็นคลองชลประทานเส้นนี้จะเป็นบ้านจันทน์ออกไป แยกนาดีนะครับ คลองนี้ไหลมาจาก อ่างเก็บน้ำบ้านจันทน์นะครับขึ้นไปประมาณ200เมตรครับพี่น้อง มีสะดุ้งด่างเดียว นะครับตอนนี้ เฮามาเบิ่งกันครับ เพิ่นมายกอยู่คนเดียวด่างเดียวเน้นๆแข็งๆครับพี่น้อง สิเป็นจั่งใดครับพี่น้องเอามาลุ้นกันครับ เป็นการบันทึกคลิปไว้ครับพี่น้องมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน สิถืกส่ำใดนะครับ โอ้หมดกัดคนบัด <laughs> เอา ลุ้นกันครับ โอ้หมดก็มาหลายแต่เนาะ โอ้โอ้ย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  โทษนะพี่น้องเด้อ มายืน <laughs> กวยหมด โอ้ย เนาะ แต่ว่าสิถ่ายให้เบิ่งดีๆก็ได้เอาเดี๋ยวหาหม่องกันพี่น้องหมดหลายหม่องนี้ย้ำมาอีกจักหน่อยก่อน <laughs> แต่ว่าย้ำไกลหลายก็ย้านบ่ชัด มาพี่น้องลุ้นกันครับ จวดจาดฟาดบึ้มบ่โดดแล้วพี่น้องโดดดงเดงโดดดงเดงอยู่เด้ล่ะ เอาพุ่นแล้วครับพี่น้องเอา น้ำตื้นๆครับ เขาดีอยู่พี่น้องนี่ครับ ถือว่า โอ้ยโดดโดดโดดพี่น้องเอ้ย สะออนครับเอา นี่ครับ ถือสุบาท มาพี่น้องโดดอีกแล้วโดดอีกแล้วครับ เอาเขาดีพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งจังหวะต่อไป เอามาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง โดดดีดงโดดดีดงครับโดดดีดงโดงเดงโดงเดงโดงเดง เอา เข้าสู่บาทเข้าสู่จังหวะ บาท3บาท4บาท5บาทหมานก็เป็น10อยู่พี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันเห็นบาทฟ้าวอยู่ครับ แสดงว่าปลาก็ถือว่าน่าจะหลายอยู่นะครับ เก็บใส่เก็บใส่จังซี่ล่ะพี่น้องใส่ถุงเขียว นะครับบ่มีกระสัง กระสังที่เป็นแบบใหญ่ๆที่เป็นตักสวดตักสวดเอานะพี่น้องเพิ่นก็ใส่ถุงเขียวเอาครับพี่น้อง เอาลุ้นกันต่อครับจะเป็นจั่งใดครับ ยกแล้วยกแล้วโดดอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยแต่มันเข้าคักจ้ะบัดนี้ เอ้า สั่นเอาสั่นเอาบัดนี้เอาเป็น10ครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ครับ อีกเป็น10อยู่ เอาโดดโดดโดด เอ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้องเอ้ย ถือหลายครับ ถือหลายถือดีเข้าสู่จังหวะครับ สุดยอดสุดยอดเดี๋ยว รอเบิ่งจังหวะต่อไป สิเป็นจังใดนะพี่น้องเด้อ ได้มาแล้วก็ เก็บใส่ถุงครับกระสังเขียวเพิ่น ถือว่าเขาดีอยู่พี่น้อง โอ้เอาโดดคือเก่าโดดคือเก่า มาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง โดดดีโด่งบ่โด่งเด้ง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  อ๋อ เขาอยู่ครับงามอยู่ โอ้พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง ผลงานเพิ่น ป๊าดมันเป็น10โลแล้วบ่นั่น ได้หลายแล้วเด้พี่น้อง ยกบ่ทันโดนครับ ลุ้นกันต่อพี่น้องลุ้นกันต่อ เขาอีเก้านั่นล่ะคิดว่านั่นครับ บ่มีปลาไดฟ้าวดอก โดดดีพร้อมครับพี่น้องปลาขาว เอาเข้าสู่บาทอยู่พี่น้อง การหาอยู่หากินมื้อนี้พี่น้องเอา บริเวณ คลองรอบเมืองครับพี่น้อง ทางอ่าง เก็บน้ำบ้านจันทน์ครับไหลลงมานะครับ ก็ เพิ่นปิดน้ำพี่น้องมันก็เลย จะยกง่ายครับพี่น้องคนก็ยังบ่มีดอกมีอยู่ผู้เดียวยกแขนอยู่ผู้เดียวพี่นะครับปลาโดดอยู่พี่ นี่ครับปลาโดดปลาโดด โอ้ยหอดปลาโดดพี่น้อง เอ้า ยกอยู่นี่ก็สิบ่คืออยู่บ่ฮะ พวกเราพี่น้องปลาโดด โอ้ย โอ้ยโดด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  เอ้า ตรงนี้ก็น่าสิถือหลายอยู่พี่น้องเอาสะดุ้งมาตั้ง คิดว่าเอา เป็นคลิปสั้นๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับสำหรับการยกย่อมื้อนี้ครับผม